ตอนที่ 12 ผลกระทบ ทำไมกันล่ะ โจเหวินถามฟางรั่วซีพร้อมมองเข้าไปในดวงตา ฟางรั่วซีไม่กล้าสบตาโจเหวินตรงๆ เธอส่ายหัวแล้วพูด อย่าถามฉันเลยน่า ฉันขอโทษด้วยละกัน โจเหวินยิ้มเจือนๆ ก่อนที่จะยื่นมือออกไปที่หัวของฟางรั่วซี ก่อนที่เขาจะลูบผมของเธอแล้วพูด ขอโทษนะ ฉันรู้แล้วล่ะว่าคงมีคนที่มีเรื่องกับฉันละสิท่า ฉันคงจะทำให้ทั้งเธอ ทีเชียงตงและหลี่ฉีลำบากละสิท่า แล้วตอนนี้ยังจะทำให้เธอลำบากหาเพื่อนร่วมทีมใหม่อีก พวกเธอต้องทำคะแนนให้ดีๆนะ อย่าให้ฉันผิดหวังล่ะ แล้วก็ฝากขอโทษทีเฉียงตงแล้วก็หลี่ฉีด้วยล่ะ ฟางรั่วซีมองโจเหวินด้วยสีหน้าที่รู้สึกผิด มันเป็นความรู้สึกที่ประหลาด เอาเถอะไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวฉันก็จัดการมันได้เองแหละน่า โจเหวินปล่อยมือและยิ้มก่อนจะหันหลังจากไป ฟางรั่วซียืนมองแผ่นหลังของโจเหวินอยู่ตรงนั้น ตอนที่โจเหวินเดินจากไปแล้ว เธอกำหมัดแน่นแล้วพูดออกมาด้วยร่างกายที่สั่นเทา โจเหวิน ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายไปหาเรื่องอะไรใครไว้ แต่คนที่นายไปมีเรื่องด้วย เป็นคนที่มีอิทธิพลมากนะ ระวังตัวไว้ให้ดีๆล่ะ โจเหวินไม่ได้พูดอะไรตอบกลับมา เพียงแค่หันกลับมายิ้มให้กับเธอ ก่อนจะเดินจากไป โจเหวินรู้ดีว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดแล้ว ตระกูลหลี่ฉีเป็นตระกูลธรรมดา แต่ตระกูลของทีเชียงตงนั้น เป็นตระกูลใหญ่ในเมืองนี้ พ่อของฟางรั่วซีเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเมืองนี้ ครอบครัวของทั้งสามคนต่างก็มีเส้นสายและอิทธิพลมาก การที่จะบังคับให้ทั้งสามคนนั้นทำอะไรสักอย่างที่ต้องการนั้น คนที่อยู่เบื้องหลังต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน โจเหวินไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวของเขาจะไปหาเรื่องใคร แต่มันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการย้ายโรงเรียนของแม่สาวเงียบคนนั้นก็ได้ โจเหวินคิดได้แบบนั้นแล้ว เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะโทรหาพ่อกะจะถามเรื่องที่พ่อของเขาไปหาเรื่องใครไว้หรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับโทรไม่ได้ พ่อของเขาไม่ได้เปิดโทรศัพท์ เขาไม่รู้ว่าพ่อของเขากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนถึงมาปิดโทรศัพท์เอากลางวันแสกๆแบบนี้ โจเหวินวางสายแล้วคิดว่าจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือ หานักเรียน3คนที่จะมาเข้าร่วมทีมกับฉันในการทดสอบภาคสนามให้ได้ โจเหวินขมวดคิ้ว การทดสอบภาคสนามนั้นเป็นวิชาหนึ่งที่นับคะแนนในการทดสอบเข้ามหาวิทยาลัย การทดสอบนั้นจะจัดขึ้นในพื้นที่ต่างมิติ ถึงแม้ว่าพื้นที่ต่างมิตินั้นจะถูกมนุษย์เข้าควบคุมได้แล้ว มันเลยไม่อันตรายเท่าไรนัก แต่มันก็ยังคงมีคนบาดเจ็บและล้มตายจำนวนมากในการทดสอบแต่ละปี เพราะงั้นการทดสอบภาคสนามจึงเป็นไปโดยสมัครใจเท่านั้น และต้องเข้าไปเป็นทีมอีกด้วย โจเหวินเองก็ไม่รู้ว่าทำไมสมาพันธ์โลกถึงเลือกใช้วิธีการทดสอบแบบนี้ เพราะในเมื่อการทดสอบทุกปีก็มีคนตาย ทางสหพันธ์โลกโดนสื่อต่างๆโจมตีรอบด้าน แต่การทดสอบก็ยังคงดำเนินต่อไปในทุกๆปี โดยไม่มีท่าทีจะเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด โจเหวินนั้นไม่แคร์เรื่องอันตรายอยู่แล้ว ด้วยกำลังของเขาในตอนนี้ ถ้าเขาได้เข้าร่วมการทดสอบ ยังไงเขาก็ได้คะแนนดีแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้น ข้อกำหนดบอกไว้ชัดเจนว่าต้องมีทีม 4 คนเท่านั้น ถึงจะเข้าร่วมการทดสอบได้ เพราะงั้นก่อนจะถึงวันสอบเข้า ต้องหานักเรียนมาเพิ่มอีก 3 คน ที่จะยอมมาเข้าร่วมทีมกับเขาให้ได้ ตอนนี้เหลือเวลาแค่ไม่กี่วัน นักเรียนที่มีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะมีทีมของตัวเองกันหมดแล้วด้วย แล้วฉันจะไปหาคนจากไหนเพิ่มมาอีก3คนวะ โจเหวินเริ่มเครียด เดิมทีเขาแค่อยากเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้งานที่มั่นคง แล้วก็ได้เล่นเกมอย่างสงบสุขไปวันๆเท่านั้น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่อยากให้เขาสงบสุขมากเท่าไหร่นัก โจเหวินมากับครูหน่อย โจเหวินเปิดประตูเข้าห้องเรียนมาก่อนจะโดนหยุดด้วยอาจารย์อวีซิวไป สีหน้าของอวีซิวไปเครียดๆ เขากลับไปที่ออฟฟิศของเขา พร้อมกับโจเหวิน แล้วล็อกประตูห้องปิดหน้าต่างให้แน่นหนา ก่อนจะพูดกับโจเหวิน โจเหวิน นายรู้จักกับอันโดจุนไหม ใครกันครับ โจเหวินถาม อันโดจุน เป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติในระบบราชการ ชื่อจริงๆของเขาคือ อันเทียนโจ นายรู้จักเขาหรือเปล่า ไม่รู้จักนะครับ โจเหวินส่ายหน้าในทันที หวีซิวไปมองหน้าของโจเหวิน แล้วรู้ในทันทีว่าเขาไม่ได้โกหก อวีซิวไปทำหน้าสงสัยก่อนจะพูด นี่มันแปลกเกินไปแล้ว นายไม่รู้จักกับอันโดจุน แล้วทำไมเขาถึงพูดถึงนายตอนที่เขามาเยี่ยมเมืองนี้ล่ะ เขาพูดว่ายังไงเหรอครับ โจเหวินเริ่มจะเข้าใจสถานการณ์ว่าทำไมทั้งสามคนนั้นจู่ๆก็ออกจากทีมไป มันต้องเกี่ยวข้องกับอันเทียนโจนี้แน่ๆ อวีซิวไปยิ้มแห้งๆ ฉันเป็นแค่อาจารย์ ฉันเข้าถึงคนพวกนั้นไม่ได้หรอก ฉันก็แค่ได้ยินผอ.พูดถึงคนคนนั้นขึ้นมา สมาพันธ์โลกนั้นแบ่งออกเป็น4เขตแดนใหญ่ๆ ตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้ไล่ไปจนถึงตะวันตกเฉียงเหนือ เมืองของเราเป็นแค่พื้นที่เล็กๆในเขตแดนตะวันออกเท่านั้น อันโดจุน ไม่สิ อันเทียนโจเองก็หนุ่มมาก แต่เขาเกิดในตระกูลชื่อดัง เขามีตำแหน่งสูงตั้งแต่อายุ 20 ปี แล้วเขาเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในเขตทหารตะวันออกอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคนใหญ่คนโต แล้วทำไมเขาถึงมาระบุเจาะจงกับเด็กในเมืองเล็กๆแบบนี้ล่ะ อาจารย์หมายความว่าอันเทียนโจคนนั้นกำลังหมายหัวผมอยู่อย่างนั้นเหรอ โจเหวินขมวดคิ้ว บางทีอาจจะไม่ใช่นายโดยตรงหรอก แต่การที่คนที่เกี่ยวข้องกับกองทัพพูดแบบนั้น มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ อวีซิวไปพูด เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพ เขาไม่รู้เลยเหรอว่าคำพูดของตัวเอง มันอาจทำร้ายอนาคตของเด็กมัธยมคนหนึ่งได้น่ะ โจเหวินพูด หรือว่าอันโดจุนคนนั้นจะเกี่ยวข้องกับอันจิ้งนั่น ดูเหมือนว่าจะใช่แล้วล่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกันยังไงหรอกนะ อวีซิวไปคิด แล้วพูดต่อ เดี๋ยวค่อยหารือเรื่องนี้ทีหลังแล้วกัน ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือ ให้นายหาทีมเข้าร่วมการทดสอบให้ได้ก่อน อีกแค่2 วันก็หมดเขตรับสมัครแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันการเอา โจเหวินพูดแบบช่วยไม่ได้ มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละครับ แต่ตอนนี้คนที่เข้าร่วมการทดสอบน่าจะมีทีมกันหมดแล้ว ผมจะไปหาคนจากที่ไหนกันล่ะ และถึงแม้ว่าจะหาได้ ก็มีโอกาสสูงมากที่จะโดนเท เพราะงั้นเพื่อนร่วมทีมที่นายต้องการเลยเป็นนักเรียนธรรมดาธรรมดาไม่ได้ยังไงล่ะ อวีซิวไปออกความคิดเห็น ไม่ใช่นักเรียนธรรมดาธรรมดาหรอครับ โจเหวินหันกลับมามอง เหมือนกับว่าไม่เข้าใจที่อวีซิวไปพูด อวีซิวไปถอนหายใจ การทดสอบปกติต้องใช้นักเรียน4 คน แบบสมัครใจกฎนี้มันมีช่องโหว่ในตัวของมันเองอยู่นะ แต่ทางรัฐบาลก็ยังยืนยันที่จะใช้กฎนี้ต่อไป มันไม่เคยเปลี่ยนมาเป็น10 ปีแล้ว ด้วยกฎแบบนี้ทำให้นักเรียนที่ไม่ค่อยเก่งหลายๆคน ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมเก่งๆมาคอยแบก พวกเขาก็จะได้คะแนนออกมาดีตามไปด้วย โดยที่ไม่ต้องพึ่งแรงของตัวเองเลย เรามีนักเรียนที่ชื่อหลี่ชวนอยู่ในโรงเรียน เขายอมร่วมทีมกับนายแน่ๆ แต่แลกมาด้วยการที่นายต้องแบกเขาให้ได้คะแนนดีๆ แล้วนายต้องทำให้เขาโดดเด่นที่สุดในทีมให้ได้ อาจารย์หมายความว่าให้ผมหาคะแนนมาป้อนให้หลี่ชวนอย่างนั้นเหรอ โจเหวินไม่ได้โง่ เขาเลยเข้าใจที่หวีซิวไปพูดดี ถ้าเป็นปกตินายไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้นายหาทีมไม่ได้ เพราะงั้นทางนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้เข้าร่วมการทดสอบเลยนะ อวีซิวไปพูด โจเหวินเองก็ไม่ใช่คนที่ขี้ลังเล เขาเลยไม่ได้คิดติดใจอะไร เขาพูดหลังจากคิด ขอบคุณที่ช่วยครับ แต่เรามีนักเรียนที่ชื่อหลี่ชวนจริงๆหรอ โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่อะไร แต่ทำไมโจเหวินไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลย หลี่ชวนเป็นนักเรียนของเราก็จริง แต่เขากำลังจะลาออกและส่งใบลาออกมาแล้ว เขาเลยไม่ได้มาโรงเรียนอีกเลย นายไม่รู้จักก็ไม่แปลกหรอก แม้แต่ครูเองก็ยังรู้จักกันน้อยมาก อวีซิวไปยิ้ม เอาง่ายๆ การหาทีมคนแรกเนี่ยแหละยากที่สุด ที่เหลือเดี๋ยวมันก็ตามมาเอง